หมกหัวปลาแซลมอน <coughs> ทุกคนหมกเลยเสร็จแล้วจ้ะหมกเสร็จที่ใส่เตาอบเนาะจ้ะ ใส่เห็ดหน่อยหนึ่งอันนี้เห็ดเผิงหวาน ใส่อยู่หน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็มีตำส้ม กินกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะทุกคนมากินข้าวกัน หมกเสร็จแล้วหอมหอมจ้ะ หอมเครื่องเทศเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะหัวปลาแซลมอน หัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เสียมาหมก หมกแบบว่าแต่ว่าสิบ่อั่นหมกใส่นั่นเด้แต่ว่าสิเข้าเตาอบเอาค่ะ เพราะว่าอันมันตำข้าวเบื่อใส่น้ำมันสิอันแบบว่าถ้าหมกหม้อมันสิติดหม้อเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยแบบอบเอา มันก็สิแซ่บมันก็สิหอมก่อนกันจ้ะถ้ามีใบตองกล้วยบ้านเฮาเนาะจ้ะ หมก ห่อใบตองมันก็สิแซ่บคือกันจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ อันย่าๆเอาเห็ดเผิงหวานผสมใส่น้ำจักหน่อยเนาะจ้ะ ผักชีใบมะกรูดอีหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ใส่เข้าไป หลายอย่างส่ำนี้ล่ะจ้ะผักชีสดๆใส่ มื้อนี้ใครอยู่มีผักชีจ้ะ ถ้ามาเบิ่งกันตอนแล้วเด้อจ้ะมากินนำกันเด้อจ้ะแซ่บๆแซ่บๆ สวัสดีจ้าท่านผู้ชมสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเพื่อนๆชาว YouTube ทั่วโลก <laughs> เอฟ ซี ทั้งหลายที่น่ารักน่ารักจ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า วันจันทร์เนาะจ้ะเนาะมีนา เปลี่ยนเวลาและเด้อจ้ะเปลี่ยนเวลาจากอัน เวลาหน้าหนาวมาเป็นเวลาอัน summer แล้วเด้อจ้ะ จากห่างกันที่หกชั่วโมงจากอัน สวีเดน กับเมืองไทยหกชั่วโมงตอนนี้ห้าชั่วโมงแล้วจ้ะเมืองไทยไปก่อนห้าชั่วโมงจ้ะ เว้าหลายใหญ่ห่างมาเด้อแต่มากินข้าวนำกัน หมกหัวปลาแซลมอนนี่ค่ะหมกหัวปลาแซลมอนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตำส้มถาดบักใหญ่ๆ <laughs> มาแต่มากินข้าวนำกัน ก่อนสิกินก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ไลฟ์สไตล์ยายาในเด้อจ้ะเด้อ ไลฟ์สไตล์ยายา Channel เด้อจ้ะเด้อทุกคน ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายาเด้อจ้ะ ฝากช่องน้อยๆของยายาในเด้อจ้ะเด้อทุกคน กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายาเพื่อมีกำลังใจในเด้อจ้า เดี๋ยวยายาก็จะไปหาทุกๆคน คือกันละจ้ะ หมกปลาแซลมอนใส่ผักชีจ้ะ ผักชีลาว กินมะเขือ หน่อไม้ฝรั่ง กินดิบได้อยู่แล้วจ้ะหน่อไม้ฝรั่ง แซ่บๆ ซื้อหัวปลาแซลมอนมาสามหัวท่านผู้ชม แช่ไว้ในช่องฟรีซอยู่สองหัว เอามาหมกนั่ง มื้อหน้าสิเฮ็ดเมนูหยังน้อ ต้มยำหัวปลาแซลมอนเนาะจ้ะเนาะ ซดน้ำโกโก้ <laughs> ต้มยำหัวปลาแซลมอนเนาะจ้ะมื้อหน้า มากินนำกันเด้อจ้ะ คันได้แท้นี่แซ่บหลายเนาะจ้ะท่านผู้ชม แทะกระดูก ใส่ลูกโดดนำจ้ะมาเด้อทุกคน กินนำกัน จ้าไว้มันแห้ง ขอบคุณหลายๆแล้วทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม <coughs> คลิปมันยาว ขอให้คนโชคดีแล้วแต่เด้อทำคลิปปังๆปังๆแล้วจ้า